สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะ ขณะนี้เราถึงเทศบาลนาหนวด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ ศรัทธาบารมี แดดร้อนมากนะคะ เอาวางลงเลยค่ะ จับค่ะ จับนมค่ะ สาธุค่ะ เอานมให้น้องเลยนะคะ นมกับขนมให้น้องเลยนะคะ บ้านนาหนวด ตำบลนาหนวด อำเภอ ธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ วางลงเลยพี่ ขวดสองขวดแกะเป็นน้ำมงคลได้นะคะ
มาแต่กรุงเทพพาโยมเพิ่นมาไหว้พระธาตุครับเดี๋ยว
มายกช่อฟ้ากันเจ้าค่ะ
อ่า
ไม่ได้ภาพเดี๋ยวมันเข้ากล้องก็ไลฟ์สด
ค่ะ สาธุ
เนี่ยในเขาไลฟ์สดอยู่เนี่ยทั่วประเทศพระพุทธศาสนาเราต้องทำรวม
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ที่นี่บ้านนาหนวดนะคะ บ้านนาหนวด ตำบลนาหนวด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ สาธุค่ะ นั่งตัวตรงเลยค่ะ นั่งตัวตรงเลยนะคะ หลวงตาจะไม่ได้ก้มนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษแม่ จับน้ำด้วยค่ะ ยกน้ำขึ้นค่ะ สาธุค่ะ ขวดสองขวดแกะเป็นน้ำมงคลนะคะ สาธุค่ะ นั่งตัวตรงสองมือประเคนของขึ้นนะคะไม่ต้องก้มนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะขวดสองขวดแกะเป็นน้ำมงคลได้นะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะวางลงเลยจ้า ขวดสองขวดแกะเป็นน้ำมงคลได้นะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะวางลงเลยจ้าขวดสองขวดแกะเป็นน้ำมงคลนะคะ สาธุค่ะเดี๋ยวมีกู้ภัยมารับนะคะพี่ สาธุนะคะ วางลงเลยจ้าขวดสองขวดแกะเป็นน้ำมงคลได้นะคะ สาธุค่ะ จับน้ำด้วยค่ะจับของยกขึ้นถวายนะคะหลวงตาจะไม่ได้ก้มนะคะ จับของค่ะแม่จับของค่ะแม่จับของค่ะ วัดเทพนัดดานะคะ บ้านนาหนวดใหญ่ สาธุค่ะ สาธุค่ะ เอานมให้เด็กด้วยนะคะ น้ำซักแพ็คไว้ให้ลูกได้ดื่มนะคะเอากลับบ้านเลย สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะไม่ต้องก้มนะคะนั่งตัวตรงเลยจ้าหลวงตาท่านจะไม่ได้ก้มนะคะนั่งตัวตรงสองมือประเคนของเลยค่ะ จับค่ะของใครคะจับค่ะ นั่งตัวตรงสองมือประเคนของนะคะหลวงตาท่านจะไม่ได้ก้มนะคะ จับค่ะ สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุนะคะสาธุนะคะคุณแม่สาธุค่ะคุณแม่ จับของน้ำค่ะ สาธุค่ะ <laughs> สาธุค่ะ เอาบ้านใดเนาะ บ้านใดเนาะนี่เนาะ พี่น้องมาจากบ้านใดนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องบ้านใดเนาะนี่เนาะอยู่ในป่า <laughs> พี่น้องอยู่บ้านใดมาจากป่า
ยัง
ยัง
ไปเปิดแล้วเอารถไปแล้ว
ค่ะ ศรัทธาบารมีมาจากบ้านเสาเล้าใหญ่นะคะ ลูกหลานของหลวงตานะคะรอบบ่ายท่านจะเอากับข้าวมาส่งนะคะ รอบบ่ายท่านจะเอากับข้าวมาส่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พี่น้องคะ เอาตาจ่อยจะเป็นลมแล้วนะคะ
3 กิโล
อีก3 กิโล3 ทีนะคะตาจ่อยบอกถ้าไม่เป็นลมก่อนใช่ไหมตาจ่อย <laughs> ค่ะ ก็ แดดร้อนอากาศร้อนมากนะคะอากาศร้อนสุดๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ใช่ร้อนธรรมดานะคะ ร้อนแบบสุดๆอาจจะตั้มได้อะไร สาธุ <laughs> พี่ตั้มได้อะไรไม่รู้ ขนมหรือเปล่า สาธุนะคะ สาธุอนุโมทนานะคะกับพี่น้องศรัทธาค่ะก็ตอนนี้ โอ้พี่น้องขาร้อนมากเลย หนูมาถึงรถแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะ ไปรอด้านหน้าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็ลงคลิปไปด้วยอาจจะคลิปอาจจะช้าเพราะว่าหนูทั้งถ่ายทั้งวิ่งกลับมาเอารถนะคะแล้วก็ต้องทั้งลงคลิปนะคะ ถ้าคลิปลงช้าก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ฝากดูให้หนูด้วยฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะแดดร้อนมากนะคะโทรศัพท์ก็จะระเบิดเลยนะคะโทรศัพท์ไม่ไหวนะคะเสี่ยตั้มก็เอามาใส่แอร์เมื่อกี้นะคะไม่ไหวโทรศัพท์นะคะแดดร้อนจริงๆนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะแล้วก็ทางเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งแล้วก็ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะเสี่ยตั้มเจ๊ณีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า